ค่ะสำหรับการทดลองที่2นะคะมีชื่อว่าสีเต้นระบำนะคะ อุปกรณ์ในการทดลองมีดังนี้ค่ะ1นะคะนมค่ะ2นะคะสีผสมอาหารค่ะ3เป็นน้ำยาล้างจานนะคะ จะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ แล้วก็อุปกรณ์เพิ่มเติมก็จะมีหลอดแล้วก็ เป็นจานนะคะ ก้นลึกนะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็ให้นักเรียนตักนมนะคะ ลงในจานเลย เทลงให้หมดเลยนะคะ เป็นกล่องเล็กก็ได้นะคะ ไม่ต้องเป็นกล่องใหญ่ก็ได้ นะคะ อย่างที่สองก็คือนี่นะคะ สีผสมอาหารค่ะ เทไปไว้ที่กลางจานเลยนะคะ สีเขียวค่ะ แล้วก็สีแดงนะคะ
ในนมประกอบไปด้วยน้ำ โปรตีน แร่ธาตุ และไขมัน น้ำยาล้างจานจะไปทำให้โมเลกุลของโปรตีน และไขมันเกิดการเปลี่ยนแปลง และแตกกระจาย โค้ง บิดเบี้ยว ม้วน ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่ทำให้เราสามารถล้างจานมันๆ ได้อย่างสะอาดหมดจดนั่นเอง และสีผสมอาหารที่หยดลงไปในนม จะช่วยให้เราสามารถสังเกตการเปลี่ยนแปลงที่มองไม่เห็นนั้น ได้อย่างง่ายดายเท่านั้นเอง